สวัสดีนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้บีบี้ก็มาอยู่กันที่เอ่อ Fortune พระรามเก้ากันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเอ่อ Big Camera นั่นเองนะคะ พอดีบีบี้ก็น่าจะมา มา มาซ่อมกล้องนะคะ กล้องก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็เลยลองทดลองมาถ่ายตรงนี้ก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นเอ่อ คาเฟ่อเมซอนนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็เดินกันมาเรื่อยๆนะคะ สำหรับห้าง Fortune พระรามเก้านะคะ เป็นห้างที่แบบว่ามีพวกอุปกรณ์ไอทงไอทีอะ อะไรประมาณเนี้ย มีอุปกรณ์ไอทงไอทีขายเต็มไปหมด เนี่ย แล้วก็น่าจะมีตรงนี้ อ่า อืม นะคะ ลองมาดูนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณห้องน้ำนะคะ เป็นบริเวณห้องน้ำนะคะ บีบี้ก็มาทำธุระ Fortune อุ้ย มีเซเว่น Fortune ด้วยนะคะ เออ นั่นแหละ เซเว่นก็มี อืม ประมาณเนี้ย นั่นแหละ ก็มีประมาณนี้ นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินไปตรงนู้นกันอีก อืม นะคะ ลอง ลองดูกันนะคะ อืม อันนี้ก็เป็น ตรงนี้มีร้านขายกล้องเยอะมากนะคะ แล้วก็แบบอุปกรณ์อะไรเยอะแยะมากมาย อ่ะ ไป เดินกันไปอีก อ่ะ เนี่ย น่าจะมีพวกเสื้อผ้า มีอะไรแบบเนี้ยนะคะ เสื้อผ้าตัวละร้อยเก้าเก้าเอง <laughs> อันนี้มาทดลองถ่ายอยู่นะ เออ อันนี้ก็โอเคนะคะ มีซูมคาเมล่า มีกล้องหลายๆกล้องที่แบบน่าสนใจ เนี่ยร้านเนี้ยบีบี้มาซื้อ เนี่ยบีบี้มาซื้อร้านนี้นะคะ คือจริงๆก็เป็น เป็นกล้องทั่วไป คือเวลาที่บีบี้มาใช้แบบถ่าย อ่า เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูอ่ะ อ่า คือบีบี้ชอบทำการเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูอยู่แล้ว อืม อืม อ่ะ ลองดูกันก่อนนะคะ แต่อันเนี้ยบีบี้ขึ้นมาบริเวณชั้นที่สอง อืม ลองดูกัน มีพวกฟิล์มโทรศัพท์ อันนี้มีแบบ หนังเก่า แบบพวกเพลงเก่าๆ ซีดีเก่าๆ อย่างเงี้ย เนี่ยเพื่อนๆทุกคน บีบี้อยากจะบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ คือ บรรยากาศแบบเนี้ยหาดูได้ยากนะ ที่จะมีแบบเป็นตู้ เป็นตู้แบบโทรศัพท์แบบ ที่ ที่อยู่แบบหน้าร้านอะ อืม อ่า ที่อยู่หน้าร้านแบบเนี้ย หาดูได้ยากมาก แล้วยิ่งเศรษฐกิจในยุคนี้เนาะ เราก็แบบเวลาทำการซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นการซื้อแบบ ออนไลน์อะ ใช่ไหม เออ นั่นแหละ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ พวกอุปกรณ์ไอที พวกรับติดฟิล์มอะไรอย่างเงี้ย นึกถึงพันทิปอะ เออ อารมณ์แบบมาพันทิป อืม เนี่ย อารมณ์มาแบบพันทิป ประมาณนั้นนะคะ เนี่ย มันก็จะเป็นโลตัสแล้ว ฟอร์จูนพระรามเก้า อืม อ่ะ เดินดูกันก่อนนะคะ มีพวกอุปกรณ์กล้องวงจรปงกล้องวงจรปิดเยอะมาก เนี่ย อืม คือใช่ห้างนี้หรือเปล่าอ่ะ ที่แบบ ขึ้นไปบริเวณด้านบนได้ นะคะ อ่ะ ลองดูกันนะคะ อ่า โอ้ อันนี้เป็นพวกศูนย์อาหารนะคะ เรามาหากินกับพงกับข้าวกันดีกว่า <laughs> เมื่อกี้ไปถามพี่เจ้าหน้าที่มา เขาก็บอกว่า ไอ้ที่มันเคยเป็นชั้นบนดาดฟ้า คือบีบี้อ่ะ ก่อนที่จะมาตรงเนี้ย บีบี้ก็ไปดู <laughs> ไปดู ไป ไป ไปดูข้อมูลมาก่อนนะ อันนี้เป็น ฟู้ดเวิลด์ นะคะ แล้วก็มานั่งกินกับข้าวกินอะไรกันตรงเนี้ย อืม ชั้นนี้จะเป็นศูนย์อาหารนะคะ เป็นศูนย์อาหาร เฮ้ย ร้านนี้เป็นร้านดนตรีเว้ย ประมาณเนี้ย เป็นศูนย์อาหารแบบลองมาหาอะไรกินกันก็ได้นะ เออ คือเมื่อก่อนมันเคยมีดาดฟ้า เอ้ย ที่มันมีดาดฟ้าใช่ไหม แต่ว่าพี่คนที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่เป็นยามเขาบอกว่าเขาเพิ่งเข้ามาเขาเลยไม่รู้ไง เขาบอกว่าขึ้นได้ถึงชั้นสามกับชั้นสี่ อืม ไป อ่ะ เอาลองมาดูกัน มีพวกที่ชาร์จ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ แบต อะไรแบบเนี้ย power bank power bank อย่างเงี้ย อืม เนี่ย อารมณ์เหมือนพันทิป อืม ฟอร์จูนก็คืออารมณ์เหมือนพันทิปอะเธอ โอเค ขึ้นกันไปต่อ แต่ว่ามีของสินค้าเยอะอยู่เหมือนกันนะ อืม ฉันก็ถือว่าเป็นลูกค้า เพราะว่าฉันก็เอากล้องมาซ่อมมาอะไรแบบเนี้ย เออ ประมาณนั้น โห กลิ่นอาหารเต็มเลย นี่ ขึ้นมาแล้ว ไอ ที City นะคะ คือ คือบีบี้จะบอกว่า คือบีบี้จะบอกว่าบีบี้อะถ่ายบริเวณเนี้ยได้ เขาไม่ได้ว่า แต่ว่าอยากไปถ่ายด้านบน <chuckles> ด้านบนที่เป็นดาดฟ้าพอดีไปถามเขามาแล้วว่าเขาไม่ให้ถ่าย เพราะว่าต้องไปขออนุญาต เออ คือ คือจริงๆบีบี้อยากไปถ่ายบริเวณด้านบนไง พี่ที่เป็นเจ้าหน้าที่บอกว่าถ่ายตรงเนี้ยถ่ายได้ แต่ว่าด้านบนต้องขออนุญาต เฮ้ย อันนี้หนังเก่าๆเยอะเลยนะเนี่ย หนังเก่าๆเยอะ อันนี้บริเวณที่เป็นพวกปรินเตอร์นะคะ ปรินเตอร์ อืม นั่นแหละ อ่ะ เดินไปเรื่อยๆจ้ะ อืม น่าเสียดาย น่าเสียดายมากเลยอะ เราต้องไปขอเจ้าหน้าที่ข้างล่าง ถ้าอยากขึ้นไปถ่ายชั้นหก ด้านบน วิวมันสวย ตรงเนี้ยวิวสวยมาก ที่ตึกเนี้ย ถ้าจะเป็นพวกดาดฟ้านะ เออ เนี่ย อืม ดีค่ะ อืม อ่ะ ทีนี้เราก็ขึ้นกันมานะคะ ว่าบริเวณนี้นะคะ อ่ะ ขึ้นกันมาบนบริเวณนี้กันก่อนนะคะ <chuckles> อ่ะ เดินมาดูกันต่อ อืม ก็มีประมาณนี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินลงมาก่อน แป๊บหนึ่งนะคะ พอดีบีบี้ไปถามเจ้าหน้าที่มาแล้ว พี่เขาบอกว่าถ่ายได้ตรงนี้ แต่ว่าถ้าเป็นชั้นหกต้องไปขออนุญาต เสียดายเนาะ อยากไปเก็บบรรยากาศเก็บวิวให้พี่ๆอ่ะ อืม ไม่ได้เลย รองเท้าสวยๆ
เชิญค่ะ สักการะองค์พ่อได้นะจ๊ะ
อันนี้ก็จะเป็นสักการะหลวงพ่อ ฟอร์จูนทาวน์ อันนี้เป็นพระพระพิฆเนศนะคะ อันนี้เซ็นทรัลพระรามเก้านะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็เดินออกมาข้างนอกกัน อืม เดินออกมาข้างนอก ไป เดินกันต่อ นั่งรถไฟฟ้านะคะ ใต้เงิน อ่า สีน้ำเงินใต้ดินนะคะ ไม่ใช่ใต้เงิน เออ รถไฟฟ้าสีน้ำเงินนะคะ ใต้ดิน แล้วก็มาลงกันที่สถานีพระรามเก้า ประมาณนี้ค่ะ อ่า แล้วก็ถึงฟอร์จูน